อืม อร่อย
อืมอร่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับลูกกวาดแล้วก็ช่อง CHOCOCANDY กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้กวาดจะพาเพื่อนๆไปทำงานกัน จะเป็นการบินไปถ่ายงานกับ เค โอ แอล ชาวจีนที่สมุยเลยนะ และนี่ก็คือโฉมหน้า Dream Team ของเราในแคมเปญครั้งนี้ค่ะ วันนี้เราได้สปอนบินตรงกรุงเทพสมุยจากบางกอกแอร์เวย์มานั่งรอที่เล้าของสายการบินได้เลยนะ
มีฟรี Wi-Fi ค่ะแล้ววิธีเอา Wi-Fi นะก็ง่ายนิดเดียวเลยเราก็แค่ boarding pass มานะคะ แล้วก็มาติดตรงนี้ ต้องกดปุ่มตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีนี่เป็นสลิป Wi-Fi มาให้เราแบบนี้
ผู้โดยสารทุกท่านของบางกอกแอร์เวย์สามารถมาใช้บริการห้องรับรองตรงนี้ได้ฟรีเลยนะ แค่โชว์ boarding pass ด้านหน้าแล้วก็เข้ามาได้เลย ในนี้จะมีขนมและเครื่องดื่มให้บริการฟรีหยิบกันได้เลยนะคะ วันที่กวาดมาจะมีแซนด์วิชทูน่าเค้กฝอยทองพายครีมผักขม พี่ๆพนักงานคอยเอามาเติมตลอดไม่มีขาดเลยนะ และ signature ของเขาที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นข้าวต้มมัดอันนี้เลยค่ะ ถัดมาโซนเครื่องดื่มจะมีทั้งชามะนาวกาแฟกดตู้น้ำส้มชาร้อนแล้วก็เครื่องทำกาแฟนมที่สามารถกดเลือกได้แบบนี้เลย
นี่ลูกกวาดก็ต้องช็อกโกแลตเท่านั้น
ถ้าได้บินบางกอกบ่อยๆ กว่าต้องตุ้ยขึ้นแน่ๆ
นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองกินนี่เลยข้าวต้มมัด signature ของที่นี่นะคะข้าวต้มมัด อืม อร่อย
อืมอร่อย
อร่อย ที่นี่นะคะเขาก็จะมี signature ของเขาเป็นข้าวต้มมัดนะคะ แล้วก็อย่างอื่นเนี่ยก็จะมีเป็นแซนด์วิชทูน่าแล้วก็อันนี้จะเป็นพายครีมผักขมนะคะแล้วก็จะมีเค้กฝอยทอง แล้วก็พวกน้ำกาแฟอะไรเงี้ยก็มีหมดเลยกวาดก็มาเป็นช็อกโกแลตร้อนนะคะ อร่อยไม่หวานมาก
บอกเลยว่าบินไปสมุยกับบางกอกแอร์เวย์สคือสะดวกมาก จากกรุงเทพก็คือใช้เวลาบินแค่ชั่วโมงเดียวเองนะ มีข้าวบนเครื่องให้ฟรี กินยังไม่ทันย่อยหมดก็ถึงสมุยกันแล้วเครื่องลงจอดก็นั่งรถรางต่อเข้ามาที่สนามบินเลยนะ แล้วก็ไปที่จุดรับกระเป๋าได้เลย รอแป๊บเดียวก็ได้กระเป๋ากันครบแล้วค่ะ มาถึงยังไม่ทันได้ถ่ายวิวฝนก็ตกซะและ เราก็เลยพากันแวะกินก่อน ที่นี่ชื่อ The Jungle Club เกาะสมุยนะคะ จะเป็นทั้งที่พักแล้วก็ร้านอาหารเลยนะ กวาดแนะนำให้โทรจองก่อนนะคะ เพราะลูกค้าค่อนข้างเยอะ เราไม่ได้โทรจองมาก่อนนะคะ แต่โชคดีมีโต๊ะว่างขึ้นลงลำบากนิดนึง แต่ก็ได้ความเป็นส่วนตัวดี
เขาก็แบบมองหาย
เมื่อกี้ตอนสั่งข้าวกวาดก็โผล่หัวเรียกพี่เขานะคะ จากข้างบนเขาก็หาไม่เจอนะ ต้องบอกว่าอยู่ข้างบนนี้จ้า อาหารที่นี่จะเป็นแนวอิตาเลียนนะคะ กวาดก็มีหน้าที่กินนะ ให้คนอื่นเขาสั่งกันเลย
สุดยอดนะคะ มีพกไฟมาเองด้วยนะคะ นี่อลังการมาก นี่ไม่ใช่มื้อหลักนะคะ มื้อขำๆเฉยๆ
ที่นี่อาหารอร่อย บรรยากาศดีวิวสวยครบเลยนะ กินเสร็จฝนก็หยุดตกฟ้าเป็นใจให้ไปเดินถ่ายรูปกันต่อแล้ว
ค่ะพอเรากินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ ก็ลงมาถ่ายรูปฝนหยุดพอดีเลยนะ ตรงนี้ก็แบบสามารถมองเห็นทะเลชัดเลยนะ แล้วก็วิวสวยมาก ส่วนเราก็มา take care ดูแลนะคะ อินฟลูเอนเซอร์ชาวจีนที่มาถ่ายงานที่นี่กับวิวแบบนี้เลย
The Jungle Club ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่สามารถชมวิวสมุยได้แบบพาโนรามาเลยนะ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติค่อนข้างจะเกือบทั้งหมดเลย พี่ๆพนักงานบริการดีอาหารอร่อย แล้วก็ได้ชมวิวแบบนี้บอกเลยว่าฟินมาก และสำหรับเพื่อนๆที่มี plan จะทำการตลาดให้กับกลุ่มลูกค้าชาวจีน ไม่ว่าจะเป็นการโปรโมทแบรนด์โดยใช้ media หรืออินฟลูเอนเซอร์ชาวจีนมารีวิวก็สามารถทักมาคุยกับกวาดก่อนได้เลยนะ กวาดวิ่งดูแลงานเองและมีทีมจีนที่พร้อมช่วย support หลังบ้านอีกเพียบ ใครกำลังมองหาที่ปรึกษาการตลาดจีนอยู่อย่าลืมคิดถึงกวาดนะ
ค่ะแล้วหลังจากที่เราพาเขากินข้าวเสร็จนะคะ เราก็มาอยู่กันที่หินตาอุ๊ยค่ะแล้วหลังจากกินข้าวเสร็จนะคะ เราก็มาอยู่กันที่หินตาหินยายนะคะเมื่อกี้ฝนตกแบบว่าแน่นมากเลยแล้วอยู่ๆแดดก็ออกเหมือนไม่ใช่จังหวัดเดียวกันเนาะพี่ลลี่เนาะ ค่ะ พาเขามาลองกินกะละแม
อันนี้รสอะไรคะ ข้าวเหนียวดำมาจาก อ่าเคยน่วม
นี่กว่าก็ซื้อเป็นกะปิกุ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์มานะคะ จะเป็นรุ่นที่สามารถเอาไปทำน้ำปลาหวานได้
นี่ก็เป็นครั้งแรกที่กวาดมาสมุยนะคะ จากที่หาข้อมูลทำแผนเที่ยวต่างๆ ใครๆเขาก็บอกว่ามาสมุยต้องมาดูหินตาหินยายนะ หินตายายจะอยู่ตรงหาดละไมนะคะ รูปร่างก็จะแปลกๆ บางคนก็บอกว่าคล้ายอวัยวะของผู้หญิงกับผู้ชาย เขาก็เลยเรียกว่าหินตาหินยาย แต่จากที่หาข้อมูลนะคะ จะเจอเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมาว่ามีตายายคู่หนึ่งชื่อตาเคลงกับยายเลียมแล่นเรือจะไปสู่ขอลูกสาวตามองไล่ที่ประจวบ แต่พอเรือแล่นมาถึงหาดละไมก็เกิดพายุใหญ่จนเรือร่ม ตากับยายจึงเสียชีวิต ร่างถูกซัดเข้ามาที่หาดจึงเป็นที่มาของชื่อนี้ค่ะ
ตรงนี้นะคะก็มีชาวต่างชาติมาอาบแดดกันค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็กำลังช่วย เค โอ แอล เราทำคอนเทนต์นี่เลย ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กับเซียนสมุยนะคะ เขามาทุกปีไหนขอความรู้สึกหน่อยว่ามันเป็นยังไงสมุย
ชอบที่นี่มากค่ะ เพราะว่าคือน้ำมันใส แล้วแต่คือจริงๆอ่ะมันแอบแพง แต่มันคือพูดจริงๆว่าเป็นพาราไดซ์ของเมืองไทย
ใช่
เลยแบบพาลูกกวาดมาบอกเลย
ขอบคุณมากค่ะ และเราก็โชคดีนะคะ ได้งานที่นี่เลย เราก็เลยได้มาเที่ยวนะคะ บินตรงมาลงสมุยกับบางกอกแอร์เวย์ค่ะ นี่ทุกคนก็ happy นะคะ ถ้าทุกคน happy กว่าก็ happy น้ำตรงนี้ก็คือใสมากนะคะ เขาเหมือนแบบแอบลงมาต่อแตะต่อแตะที่น้ำกันนะนาตี้เดินลงไปแล้ว มันฟินจริงๆแหละสำหรับคนที่ชอบทะเลเนาะ
ที่ตรงนี้
มาทำงานทริปนี้เหมือนได้ชาร์จและใช้พลังงานไปในตัวเลยค่ะ เหนื่อยนะแต่ก็สนุก
ตอนนี้นะคะเราก็มาต่อกันอยู่ที่หาดเฉวงนะคะ หาดนี้ก็คือมีความแบบว่าคึกคักหน่อยนะคะ นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็มีพวกเจ็ตสกีเนาะ แล้วก็เป็นเรือเป็นที่กินกินข้าว
มาต่อกันที่มื้อเย็นค่ะ ที่บอกว่าเหนื่อยนี่ไม่ใช่ทำงานเหนื่อยนะ แต่กินเหนื่อยจ้า ตั้งแต่เช้าก็เพราะยังไม่ได้พักเลย มื้อนี้มาอยู่กันที่ร้านเสบียงเลนะคะ เป็นร้านอาหารทะเลสดอาหารใต้ชื่อดังของสมุยเลย ร้านอยู่ริมทะเลสามารถลงไปเดินเล่นที่ชายหาดได้ กินข้าวไปฟังเสียงคลื่นไปคือฟินมาก บรรยากาศดีสุดๆเลย
อันนี้ค่ะต้องสั่งเลยนะนัตตี้บอก
เริ่มจากเครื่องดื่มคนจีนส่วนใหญ่จะเป็นมะพร้าว lover อยู่แล้วนะ แล้วก็หอยนางรมสดมาถึงนี่ยังไงก็ต้องสั่งข้าวผัดสับปะรดให้เขาตักแบ่งเป็นจานมาเลยนะ อร่อยมาก ซุปครีมเนื้อปูหอมนุ่มนวลละมุนลิ้น แกงส้มแบบอาหารใต้ก็จะมาแบบนี้เลยนะ เผ็ดร้อนซาบซ่า และมุมถ่ายรูปติดทะเลที่สวยเหมือนภาพวาดเลย
บรรยากาศมากับ เค โอ แอล นะคะ ทุกคนต้องถ่ายรูปก่อน อาหารมาเต็มโต๊ะเลย โอเค
โอ้โหโคตรใหญ่ การพา เค โอ แอล จีนมาถ่ายงานวันแรกก็จะจบแบบจุกๆกันไปประมาณนี้นะคะ อาหารที่เสบียงเลคือสดและอร่อยเลยนะ กวาดคือประทับใจหอยนางรมสุดตัวใหญ่และสดหวานมาก หลังจากนี้ก็ส่งเขากลับโรงแรมแยกย้ายไปพักผ่อนกันค่ะ
วันนี้เรามานอนกันที่เซนทาราวิลล่าสมุยนะคะ นี่มี welcome ให้ด้วย
ที่นี่จะอยู่ไกลออกมาจากที่เที่ยวหน่อยนะคะ บรรยากาศเงียบสงบเน้นพักผ่อน ห้องพักจะเป็นบ้านแบบหลังๆ กวาดมาพักสองคืนก็คือยังจำทางเดินกลับห้องไม่ได้เลยจ้า พนักงานต้อนรับช่วยยกกระเป๋าแล้วเดินมาส่งถึงห้องบริการดีประทับใจ ในห้องมีชากาแฟและน้ำดื่มฟรีให้ พวกผ้าเช็ดตัวก็มีให้พร้อมเลยนะคะ แต่ถ้าใครไปเล่นน้ำทะเลก็ขอผ้าเช็ดตัวเขาเพิ่มได้ที่ front เลย ห้องน้ำที่นี่กว้างมาก มีอ่างแช่ตัวและ rain shower ให้ด้วยนะ ด้านบนจะเป็นหลังคาทึบและโปร่ง สามารถแต่งหน้าแสงธรรมชาติได้แบบไม่ต้องกลัวหน้าลอย ครีมอาบน้ำสระผมมีให้ เราพกมาแค่พวก personal use ก็พอค่ะ
Good morning ครับ ห้องเรามีสระว่ายน้ำด้วยนะ และนี่คือนัดคนชิลแต่งหน้าแสงธรรมชาติ อู้อยู่บนเขานี่นะ
และถ้าว่ายน้ำที่ห้องคนเดียวมันเหงา เขาก็มีสระส่วนกลางโรงแรมให้ จะลงมาเล่นน้ำชมวิวถ่ายรูปก็คือสวย feel ดีมาก แต่บอกเลยว่าที่นี่เดินเหนื่อยอาจจะบวกกับที่เดินหลงทางด้วย ก่อนที่จะออกไปลุยกันต่อเราก็มาแวะเติมพลังกินมื้อเช้ากันก่อนค่ะ อาจจะไม่ได้รีวิวละเอียดนะคะ เพราะต้องรีบกันแล้ว เอาเป็นว่าอิ่มอร่อยถูกใจ มีอาหารให้เลือกหลากหลายสไตล์ breakfast โรงแรมสี่ดาวติดทะเล และคนที่ชอบเมนูไข่แบบกวาดก็คือถูกใจนะ มีเมนูไข่ให้เลือกหลายเมนูเลย และวันนี้เราก็ซื้อทัวร์เที่ยวเกาะกันแบบ one day มาเลยนะ เขาจะมีรถไปรับจากโรงแรมมาส่งที่ท่าเรือเลย รายละเอียดกวาดไม่รู้เลยนะ ตามเพื่อนหมด พาไปไหนก็ไปหมด ทริปนี้ถือเป็นทริปที่ได้มาเที่ยวกับเพื่อนร่วมงานที่นี่ครั้งแรกเลย
One Koh Tao, and then the last one we go to National Park. Alright.
เราก็กำลังจะลงไปแล้วนะคะ
กว่าซื้อซองกันน้ำกะว่าเดี๋ยวลงน้ำจะไปถ่ายนะ ปรากฏว่าไม่ได้ถ่ายสำลักน้ำอยู่ <laughs> ทะเลใต้คือสวยสมคำล่ำลือมากนะ เรือเราก็คือต่างชาติล้วนค่ะ มีเราสามสาวไทยและพี่บ่าวคนเรือ
มาแล้ว outing บริษัทเรามันปัง โอ้ยตรงนั้นสวยมากนะคะ จุดนี้ก็คือเขาจะพาเรามาคายักกันนะคะ เรือก็จะมาจอดให้เราฝั่งนี้เลย เอ๊ะ เรือ นันตี้บอกว่า อย่าเป็นภาระค่ะ อยู่เฉยๆ แล้วก็ให้กวาดเนี่ยไม่ต้องพายนะกวาดก็วางไว้อย่างนี้ แล้วกวาดก็นั่งข้างหน้านะคะ วิวก็คือสวยมาก แถมมีคนพายให้ด้วย และสวยด้วยนะคะ คนพายนี่
ไฮไลท์ของการมาพายเรือคายักที่นี่ก็คือการได้พายลอดรูตรงนั้นเลยนะ บริเวณนี้ก็คือจะเป็นโขดหินล้อมรอบสวยมาก ปกติกวาดไม่ค่อยยอมออกทะเลแบบนี้กับใครบ่อยๆนะ แต่มากับนัตตี้กวาดรู้สึกปลอดภัยมาก นางพายเรือเก่งแบบซับ
พอพายถึงจุดนั้นนะคะ มันก็จะเป็นผาแบบนี้เลย โอ้โคลงเคลงสุดๆ ตรงนี้น้ำแรงมาก
กูพายแบบพี่เขาไม่ได้
อืม
กูแรงไม่เยอะ
ใช่ เดี๋ยวนัตตี้ก็จะพากวาดเข้าตรงนี้นะคะ เตรียมตัว ว้าว เจอพี่ดอลลี่จ้าเอ๋
ค่ะและในขณะที่เพื่อนๆเขาขึ้นไปปีนเขากันอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นเขาลูกแรกที่เขาขึ้นไปปีนกันกวาดก็คือแบบว่าขี้เกียจปีนนะค่ะ ก็คือยังไม่ค่อยไหวกลัวเล่นอะไรต่อไม่ได้นะคะ ก็เลยนั่งกินขนมรอข้างล่าง
และจุดปีนเขาสุดท้ายกวาดก็หาที่นอนรอเพื่อนๆนะคะ เพราะขายังไม่ไหว แต่บอกเลยว่าวิวข้างบนสวยมาก ที่นี่จะเป็นหมู่เกาะอ่างทองค่ะ เที่ยวเสร็จกลับมาแล้วจ้า มื้อค่ำวันนี้เราฝากท้องกันที่โรงแรมเลยนะ อาหารที่โรงแรมก็อร่อยไม่แพ้ข้างนอกเลย แถมคืนนี้เขามีโชว์ควงไฟด้วย และสำหรับทริปสมุยครั้งแรกของกวาดก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นการมาทำงานนอกสถานที่ที่สนุกเหนื่อยและได้รู้จักเพื่อนร่วมงานมากขึ้น ขอบคุณทีมและอินฟลูจีนที่ทำงานกันแบบเต็มที่มากๆ ขอบคุณเพื่อนที่ดูแลกวาดในยามออกทะเลเป็นอย่างดีเพราะว่ากลัวมาก ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากบางกอกแอร์เวย์สที่ดูแลให้บริการอย่างอบอุ่นจากกรุงเทพจนถึงสมุย และที่ขาดไม่ได้เลยขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามช่องกวาดมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อมาเจอกันต่อไปในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ